โอ้น้องไฟดังไปเยี่ยมสถานีแล้วที่จะชีวิตผ่านมาเจอ ตความรักเขากับเธอมันใจมันเดิมที่เดิมมันท้อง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 แห้ง ไปฟังแค่หัวใจน้องคนเดียวเดียวเดียวสมองจากโลกไปสาวลา เขาลา ได้ยินเสียงว่า มันแทงกันเข้าไปก็ทำใจฉันชัก ชื่อกระชักกระชัก ชื่อกระชักกระชัก พี่สาวสุดที่น้องจะนำแต่น้องของมันมือ มันมือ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 โอ้ยไปมาจับได้แต่เราเอาแล้วเราเอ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 า น้องที่ความซับซ้อนล้นมาบอกว่านะว่าโสสุแล้ว ใจเอ้ยลูกเอ้ยบอก จะทำให้โยก น้องแค่ ตั้งมาตัวมารอปากสอพอเป็นเพียงเพียง เรียนเรียนย้ายเรียนเรียนย้ายและเรียนเมื่อใครขบวนหน้า ลงหัวล้อมัน ร้องวัน ชื่อกระชักชื่อกระชักกูรักกูยังต้องมาสู่ดัง จนแรงไหลมุดมุดจนจนแรง
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะนำข่าวสาร ความน่ารักน่าชังของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร หมอลำเสียงหกนกพงศกรของเรานี่แหละ ตอนนี้จัดเป็นหมอลำกระแส นะครับที่น้องกระแสมาแรงมากหลังจากที่ บอสนกพงศกรของเรานี่ไปรับมาถึงบ้าน เอามาแล้วก็มาให้ร้องเพลงหลานยางามบอก็ได้รับการตอบรับกันในระดับดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้น้องก็ยังมีเพลงเพลงเดียวอยู่ยังไม่ได้มีหลายเพลง นะครับแต่ว่าน้องก็จับเพลงใครมาร้อง ก็น่ารักน่าชังเนื่องจากอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักน่าหยิก เออนะครับน่าเอ็นดูไว้อย่างนั้นเถอะใครไปเห็นก็อยากจะจับไม้จับมืออยากจะจับแก้มอยากจะหอมอยากจะกอดรักเหมือนลูกเหมือนหลานว่าอย่างนั้น ตอนนี้ก็กระแสของอ๊ะอาย สกุณาพรนี่เป็นกระแสเด็ก นะครับเป็นกระแสของหมอลำหมอลำเด็ก ตอนนี้อ๊ะอาย สกุณาพรไปขึ้นเวทีที่ไหน คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายก็พาลูกๆหลานๆ ไปถ่ายรูปหลังเวที ผมไปหลายครั้งนะครับผมไปหลายครั้งก็ จะเห็นบรรยากาศของเหล่าแฟนคลับแฟนเพลง ที่ไปขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก จากกับน้องทั้งหน้าเวทีและหลังเวที นะครับหน้าเวทีถ่ายไม่หมด นะครับเนื่องจากแฟนคลับแฟนเพลงเยอะ แล้วก็น้องจะต้องทำเอ่อเขาเรียกว่า จะต้องไปรับมาลัยรับทิปแล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่ แล้วก็มีผู้ช่วยในการถ่ายเนี่ยมันก็ยังไม่เวลายังไม่พอในขณะที่น้องแสดง นะครับก็ส่วนมากเวลาก็จะกลบหรือเลื่อนไปทับกันกับเวลาของเอ่อช่วงเขาเรียกว่าช่วงจะลำคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายแล้วก็จะสู่การลำเนี่ยนะครับ น้องก็ยังรับมาลัยหน้าเวทียังไม่หมด นะครับจะต้อง เอ่อคนติดตามก็ต้องเข้าใจแล้วก็ส่งสัญญาณบอกว่าไปหลังเวทีค่ะไปหลังเวทีค่ะ นะครับทั้งน้องน้องนี่ บางทีน้องบางทีน้องก็จะร้องเพลงนะครับแฟนคลับแฟนเพลงก็จะยื่นโทรศัพท์ให้น้องเซลฟี่ลงมานะครับก็หลายคนก็บ่อยคนติดตามก็จะบอกว่าถ่ายขึ้นมาเลยค่ะนะครับถ่ายขึ้นมาเลยค่ะ นะครับในภาพนี้ก็มีน้องอ๊ะอายมีป้ายไฟด้วยครับ มีป้ายไฟอ๊ะอาย สกุณาพรมาด้วยน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวนะครับ ก็ หลายครั้งก็บางคนก็อยากจะกอดอยากจะจับนานๆก็มีบางครั้งก็ทำให้น้องนี่เจ็บนะครับถ้าจับมือแรงๆบางคนเมา จับมือน้องแรงๆนี่ก็ทำให้น้องเจ็บได้ฉะนั้นเวลาเราจะสัมผัส อะไรกับน้องก็เห็นก็ให้นึกว่านี่คือเด็กอายุสิบเอ็ดปีนะครับ หลายคนก็อยู่ในอาการเมาเหมือนกันแหละผู้ชายผู้หญิงบางคนก็เมาใจจับอยากใจแรงๆก็ไม่ได้ คุณนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคเขาจะทำกรงเหล็กกั้นเอาไว้ให้ยาวหน่อย นะครับถ้าเอาไว้ใกล้เกินไปนี่ก็โดนโอกาสที่จะโดนกระฉุดกระชากได้นะครับ นั่นเราหลายคนจะบอกว่าทำไม ทำไมล่ะเอ้ไม่สามารถที่จะเข้าได้เข้าไปใกล้ได้เอาเหล็กมากั้นทำไมก็คือเพื่อความปลอดภัยครับพี่น้องครับ หนึ่งละความปลอดภัยของสายไฟ บริเวณรอบนะครับเขามีไฟแสงสีอะไรด้วยถ้าหากไม่มีเหล็กกั้น เอ่อเวลาคนเมาเนี่ยก็จะอาจจะไปคว้าไปดึงเอาสายไฟ ตรง ระบบไฟนะครับระบบแสงสีเสียงของเขาได้เขาก็เอาเหล็กมากั้น นะครับอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการเซฟป้องกันรักษาความปลอดภัยให้กับศิลปินเด็กศิลปินผู้ใหญ่ นะครับก็ หากใครพอจะรู้ก็สามารถที่จะบางที นะครับมันยื่นให้กันไม่ถึงก็อาจจะมีรั้วเล็กๆมีช่องให้เด็กเข้าไป ให้เข้าไปได้ทั้งซ้ายและขวานะครับเขาก็จะปลดให้แล้วก็ให้เด็กเข้าไปได้ อันนี้ก็ เอามาเล่าให้พวกเราฟังว่าตอนนี้อาอายสกุณาพรเนี่ย น้องไปแสดงที่ไหนก็ได้รับความ นิยมชมชอบในความรัก ประเด็นที่น่าสนใจก็คือตอนนี้กระแสศิลปินเด็กเนี่ย ตอนแรกคนก็มีกระแสบอกว่า เอาศิลปินเด็กออกมาเร่ร่อนทำมาหากินทิ้งห้อง ทิ้งห้องเรียนทิ้งอะไรเนี่ยประเด็นนั้นก็หายไป นะครับประเด็นปัจจุบันก็คือเป็นประเด็นที่เด็กนี่เป็นกระแส ที่สามารถหาเงินหาทองได้ใครๆก็อยากให้ลูกเป็นศิลปิน นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางน้องซีแกรมนะเอาโอเค นะครับแม้แต่วงบางวงที่เคยปฏิเสธว่าไม่เอาศิลปินเด็กขึ้นเวทีไม่เอาคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ ปัจจุบันนี้ก็มีเอาศิลปินเด็กเอาคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ ขึ้นมาบนเวทีเหมือนกันนะครับ กระแสของตรงนี้ก็ ทำให้เด็กนี่มีโอกาส นะครับทำให้เด็กโอกาสมีโอกาสทำมาหากินมีโอกาสสร้างรายได้ ถ้าหากว่าเรารอให้เด็กอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่อยมาทำมาหากินมันก็เอ่อมันก็หมดกระแส อย่างน้องอายเนี่ยนะครับ น้องอายุสิบเอ็ดปีก็มีกระแสขึ้นมาก็คนวงอื่นๆก็เอามานะครับน้อง เอ่อ เบควรินทร์นี่ก็เป็นเขาเรียกเป็นคู่หูคู่หาของน้องอายเลยทีเดียว นะครับก็เอามาขึ้นเวทีตอนนี้กำลังซุ่มซ้อม นะครับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปีนี้ก็มีเรื่องที่ให้คิดอย่างเช่นบอสนุ ก็ออกมาพูดหลายประเด็นที่บอกว่าเอาเงินเอาทองของศิลปินไปหรือเปล่าบอสนุก็ออกมาชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องอาสกุณาพรนี่พ่อนก ก็ชี้แจงไปแล้วว่าไม่มีทางที่จะเอาเงินลูกสาวเก็บไว้ให้เขา นะครับทุกบาททุกสตางค์ก็เก็บไว้ให้เขา นะครับนกนกเก็บไว้ให้เขาเก็บไว้ให้น้องอยู่แล้วนกไม่จำเป็นต้องเอาเงินน้องนะครับ ให้คิดถึงวันแรกบอสนกบอกว่าให้คิดถึงวันแรกที่นกพงศกรไปเอาอายสกุณาพรมาเนี่ยเขามีอะไรมาบ้างปัจจุบันนี้อายมีอะไร นะครับเขาก็ รักเหมือนลูกแล้วก็ศิลปินในวง นะครับแม้กระทั่งแดนเซอร์ก็เห็นน้องอายสกุณาพรเนี่ยก็เห็นน้องแล้วก็รักน้องเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนน้องในครอบครัวเดียวกัน ผมไปหลังเวทีหลายครั้งหมอลำเสียงวิหคเราก็จะเห็น ความน่ารักของน้องน้องนี่เป็น น้องนี่เข้าใจนะ น้องเข้าใจเวลาเราจะไปถ่ายภาพหลังเวทีเนี่ย น้องก็จะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังจะถ่ายคลิป ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายภาพนิ่งอะไรเนี่ยน้องก็จะให้ความร่วมมือแล้วก็ บางทีเราตั้งกล้องตั้งอะไรมันไม่เรียบร้อยน้องก็ช่วยตั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งนี่ที่อำเภอหนองวัวซอผมลืมเปิด กำลังสัมภาษณ์น้องอยู่นะครับผมลืมเปิด คลิปวิดีโอลืมเปิดกล้อง เปิดกล้องขึ้นมาแล้วแหละแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปวางไว้เฉยนะครับก็สัมภาษณ์น้องไปน้องว่าเอ่อ พ่อลืมเปิดกล้อง น้องบอกผมนะครับผมก็โอ้จริงๆลืมเปิดถึงเริ่มใหม่นะครับนี่ก็เป็นความร่วมมือที่ดีแล้วก็เป็นความเป็นปฏิภาณไหวพริบของเด็ก นะครับเด็กเขาไม่ใช่ว่า เอ่อเด็กแล้วจะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีความคิดตอนนี้น้องหยิบเพลงอะไรใครขึ้นมาร้องเนี่ยน้องก็ร้องได้ครับ อาจจะมีการคล่อมจังหวะอะไรบ้างก็เป็นธรรมดา ในการพัฒนาการของเด็ก นะครับวันนี้น้องยังเป็นนักร้อง วันต่อไปก็อาจจะเป็นหมอลำเป็นศิลปิน ดูความดีใจของน้องครับนี่เห็นไหม น้องในภาพนี่เห็นไหมครับน้องเต้น แสดงออกมาด้วยความสนุกสนานดีใจ ที่แฟนคลับแฟนเพลงนี่มาหาหน้าเวทีน้องไม่มี น้องมีกิริยาที่รังเกียจไม่มีกิริยาที่รำคาญ แฟนคลับแฟนเพลงแต่ประการครับน้องยินดีชื่นชมวันไหนที่น้องป่วยน้องก็อยากจะออกมา บอกว่าหยุดเถอะลูกหยุดก่อนไม่ออกไปได้ไหม น้องก็บอกว่าน้องกำลังไหวอยู่ นอกจากน้องจะไม่ไหวจริงๆน้องถึง จะหยุดนะครับน้องถึงจะหยุดไม่ออกมาหน้าเวทีกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนี่ก็ เรามีลูกมีหลานนะครับมีศิลปินเด็กอย่างอาอายสกุณาพรเนี่ย ก็เป็นแบบอย่างให้กับเด็กรุ่นใหม่ ว่าถ้าใครมีลูกมีหลานมีลูกศิษย์เป็นครูบาอาจารย์มีลูกศิษย์ก็ ฝึกให้เขารู้จักร้องรำทำเพลง นะครับถ้าพอจะมีความสามารถด้านนี้แต่ถ้าไม่มีความสามารถด้านนี้ก็ฝึกให้เขารู้จักทำงานล้างถ้วยล้างจานกวาดบ้านจดข้องช่วยพ่อช่วยแม่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเขามีแววเป็นศิลปินก็เอาเขามาส่งเสริม นะครับส่งเสริมให้เขามีโอกาสได้ สร้างงานสร้างเงิน แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวไม่เป็นเด็กที่แบมือ งอมืองอเท้าขอเงินพ่อขอเงินแม่ไปกินเหล้าเมายาตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กติดยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กอาอายสกุณาพรนี่จึงเป็นแบบอย่างของเด็กหลายๆคนและเด็กหลายๆคนก็ เอาอาอายสกุณาพรเป็นไอดอล นะครับเอาอาอายสกุณาพรเป็นไอดอล เป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตในการที่จะก้าวมาทางศิลปินนะ มีเด็กหลายคนไปเจอผมหน้าเวทีพ่อพ่อทำไงหนูจะได้เป็นศิลปินอย่างอายสกุณาพร พวกลูก เอ่อกลับไปหนูก็ต้องฝึกร้องฝึกรำแล้วก็ใช้มือถือหนูหนูมีมือถือไหมลูกมีค่ะ มีครับมีมือถือน้องก็ ลูกก็ไปร้องเพลงฝึกร้องฝึกรำเรามีโซเชียลอยู่ในมือ นะครับมีโซเชียลอยู่ในมือ เราก็ร้องอย่าอายในการที่จะร้องในการที่จะแสดงออก การแสดงออกในทางที่ดีเนี่ยแสดงออกมาเถอะ นะครับมีมีมือถือมีอะไรอยู่เนี่ยก็หยิบออกมา แล้วก็ใช้มือถือของเราให้เกิดประโยชน์ นะครับผมก็บอกเด็กว่าอย่างนี้ใช้มือถือของเราให้เกิดประโยชน์และใช้มือถือของเราเนี่ยร้องรำโพสต์ลง เฟซบุ๊ก โพสต์ลง TikTok โพสต์ลงอะไรก็ได้ นะครับสร้างเพจสร้างอะไรเด็กเราก็สร้างได้เราสร้างไม่ได้ก็ใช้ชื่อพ่อชื่อแม่สร้าง นะครับให้เราแล้วเราก็ใช้มือถือให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่เอามือถือไปเล่นเกมไม่ใช่เอามือถือไปเล่นปั่นสล็อตขอเงินพ่อเงินแม่แล้วก็ติดยาเสพติดอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นเด็กถ้าเด็กใช้มือถือให้เกิดประโยชน์เนี่ยเด็กสมัยนี้จะเป็นเด็กที่น่ารักมากครับ เด็กสมัยนี้จะเป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วก็ช่วยพ่อช่วยแม่ในการทำมาหากินได้มากเลยทีเดียว นะครับซึ่งผมก็มีโอกาสหลายครั้งก็แนะนำให้เด็กเหล่านั้นรู้จักทำมาหากินอย่างนี้ใช้มือถือเกิดประโยชน์ถ้าเราปั่นถ้าเราโพสต์ รูปโพสต์คลิปที่เราทำเนี่ยนะครับที่เราร้องรำทำเพลงนี่ลงในโซเชียล นอกจากเราจะได้เงินจากเพจจากอะไรแล้วเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสเป็นศิลปิน นะครับเราผมคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทุกวันนี้เข้าใจเด็กในการที่จะแสดงออกนะครับเข้าใจเด็กที่จะแสดงออก แล้วก็โอกาสเป็นศิลปินเนี่ยอย่างเช่นน้องอายสกุณาพร อย่างเช่นศิลปินเด็กรุ่นพี่นะครับอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับน้องอุ๋งอิ๋งของของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีบ้านมีรถยนต์ นะครับมีเงินมีทองช่วยเหลือเอ่อคุณ พ่อคุณแม่นะครับ เอ่อคุณปู่คุณย่าช่วยเหลือช่วยเหลือครอบครัวได้ นะครับก็เป็นโอกาสของศิลปินเด็กศิลปินรุ่นใหม่ ที่จะ ออกมา ช่วยครอบครัวกัน วันนี้หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาว่าตอนนี้อายสกุณาพรนี่เป็นไอดอลนะครับในภาพที่เราเห็นจะเห็นว่าเด็กนะครับมาขอถ่ายรูปเยอะแยะผู้ปกครองพามา ในภาพเห็นไหมครับพอ พอผู้ปกครองอยากถ่ายน้องก็ action ให้ นะครับเด็กก็เข้ามานะครับถ่ายรูปกับน้อง ซึ่งก็เป็นภาพที่น่ารักดีทีเดียวนะครับเมื่อเด็กได้มาถ่ายภาพคู่กับน้องอายมาถ่ายภาพคนนี้มันก็เป็นแรงกระตุ้นเขาเรียกเป็นแรงกระตุ้นให้เด็กอยากจะสร้างสรรค์งานศิลปะการแสดงของตนเองออกมานะครับเมื่อเขากลับไปบ้านเขาเห็นเอ่อเขาเห็นอายสกุณาพร เอ่อทำได้นะครับกล้าแสดงออกมีรายได้เด็กเขากลับไปบ้าน เขาก็จะไปทำ สร้างสรรค์ผลงานของเขาเอ่อโพสต์เนี่ยดังนักเรียนของผมก็มีสองสามคนวันเด็กเนี่ยครับเขามาร้องให้เพลงให้ผมฟัง เอ่อผมก็ให้ไปสามคนก็ให้ไปคนละห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทเพลงเดียวนะครับบอกอ่ะใครร้องเพลงน้องอายได้ไม่จบก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ท่อนเดียวก็ได้ ปรากฏว่าเขาก็ร้องได้ตะกุกตะกักได้บางท่อนเราก็ปูพื้นให้เด็กเหล่านี้เนี่ยได้มีโอกาสได้แสดงออกครับปูพื้นให้เขาเออเขาเห็นว่าเนี่ยร้องเพลงให้ครูฟังก็ยังได้เงิน คนละท่อนละท่อนสามคนมาร้องเพลงเดียวกัน ได้คนละท่อนกระท่อนกระแท่นไปแม้จะไม่สมบูรณ์แบบคุณครูก็ยังให้เงินแต่ถ้าถ้าเรามีความพยายามมากขึ้นเห็นไหมครับเราก็จะได้เป็นศิลปินอาจจะไม่ดังเหมือนอายสกุณาพรอาจจะเป็นศิลปินเดี่ยวเป็นหมอลำซิ่งเป็นนักร้องรถแห่ เขายังก็ยังทำงานทำเงินหาเงินได้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย คนเราเนี่ยจะไปมัวเรียนไปรับราชการโอ้โหคนเรียนเยอะเยอะแยะมากมายครับ จะค้าขายก็ได้ถ้าเรามีโอกาสถ้าเราเป็นศิลปินด้วยค้าขายด้วยเรามีร้านมีชื่อมีเสียงเราก็เอาชื่อเสียงของเราไปแปะเข้าข้างร้านโอ้ร้านคนนั้นเหรอร้านศิลปินคนนี้เหรอร้านอายสกุณาพรเหรอคาเฟ่อายเหรอหรืออย่างแพรวพราวสังทองเนี่ยครับเขาก็มีคาเฟ่ของเขาคุณบอย ศิรชัยอย่างเงี้ยเขาก็มีอะไรครับมีโรงแรมของเขาก็เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยไม่ต้องไปจ้างเน็ตไอดอลโดยไม่ต้องไปจ้างศิลปิน มาโฆษณาประชาสัมพันธ์กิจการของตนเองเลยก็ตัวเรานี่แหละเป็น คนประชาสัมพันธ์งานของเรานะครับสุดท้ายวันนี้ก็หยิบเรื่องนี้มาพูดมาคุยกับเราไม่ได้คุยกันนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้คุยกันนานก็คุยกันผ่าน Facebook นี่แหละนะครับผ่าน YouTube นี่แหละผ่านเพจนี่แหละเพื่อให้พวกเราได้กระตุ้นให้ลูกหลานของเราเนี่ยลุกขึ้นมา สร้างเงินสร้างงานทำมาหากินนะครับจะได้เป็นไม่เป็นภาระของครอบครัวไม่เป็นภาระของพ่อแม่ลูกของเรานี่แหละครับจะได้เป็น คนที่ช่วยเราทำมาหากินในอนาคต สุดท้ายวันนี้รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่อง ก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ คุยเจรจาพาทีกับพวกเรา เพื่อหวังว่าคงจะมีเป็นประโยชน์นะครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเห็นไหมในภาพเด็กผู้ชายครับพยายามจี้เงินยี่สิบบาทแล้วถ่ายรูปกับอายสกุณาพร เห็นไหมครับเด็กน้อยเขาก็มีไอดอลในดวงใจของเขาเมื่อมีเขาไอดอลในดวงใจของเขาเขาจะทำ นะครับพาลูกพาหลานไปครับพาไปสัมผัสกับศิลปินเราอยู่ใกล้คนเช่นไรก็จะเป็นคนเช่นนั้นเขาเขาถามเขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าคนนั้นจะเป็นนิสัยเช่นไรก็ให้ดูเพื่อนที่เขาคบดูหนังสือที่เขาอ่านดูสถานที่เขาไป นะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราเอาลูกของหลานของเรามากระทบกับศิลปินกระทบไหล่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเขาก็จะอยากเป็นศิลปินนะครับอยากไปดูเกษตรชีวภาพอะไรเนี่ยนะครับบางคนก็อยากให้ลูกเป็นช่างก็พาลูกไปหาช่างไปเรียนช่างไปท่องเที่ยวแหล่งที่มันเป็นช่างนะครับเราต้องดูแววของลูกตัวเอง ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเป็นศิลปินนะครับดูแววของลูกตัวเองว่าลูกตนเองเป็นอะไรก็พาเขาไปที่นั่นบ่อยๆเขาก็จะได้ซึมซับสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะพัฒนางานอาชีพของเราอย่ามัวไปสอนลูกในตอนโตให้สอนลูกตั้งแต่เด็กครับเขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาบอกว่าไม้ไผ่มันจะเป็นด้ามขวานมันเป็นมาตั้งแต่หน่อไม้ครับ ไม้ไผ่ที่เขาเอามาทำด้ามขวานเนี่ยมันจะเป็นด้ามขวานได้มันเป็นมาตั้งแต่หน่อไม้นะครับเราอย่ารอให้โตเขาเรียกว่าไม้แก่มันดัดยากไม้อ่อนมันดัดง่ายหลายคนปล่อยปละละเลยนะครับไม่ใช้ลูกไม่ใช้หลานไม่สอนลูกไม่สอนหลานอะไรก็โอบอุ้มเอาหมดกินแล้วก็แช่ให้แม่ให้คุณตาคุณยายล่างนะครับโอบอุ้มเอาหมดจนเด็กเขาไม่โตจนเด็กเขากลายเป็นเด็กอะไรเขาเรียกว่าเด็ก เด็กขี้เยเด็กขี้แงอะไรนะครับเขาเรียกว่าเนี่ยจนอ่อนปวกเปียกไปหมดไม่มีความเข้มแข็งในจิตใจเลยนะครับเด็กเหล่านั้นไม่มีความเข้มแข็งในจิตใจเลยก็เกิดจากอะไรเกิดจากผู้ปกครองเกิดจากพวกเรานี่แหละที่ร่วมกันสร้างเด็กเหล่านั้นให้เขาโตขึ้นมาอย่างไรสอนเขาตั้งแต่เป็นหน่อไม้สอนเขาตั้งแต่เป็นเด็กครับสุดท้ายรายการวันครูเราวันนี้เอาเรื่องนี้มาพูดมาเจรจากับพวกเราก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการครูเล่าทุกเรื่องครับก็ให้ทุกท่านด้วยเดชอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาลโปรดดลบันดาลให้ทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุภวังชัยมั่งคลั่งเงินข้ามแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับก็ให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนก็ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
มาที่จบให้ก็อยู่ได้ รู้ไหมว่าใครต้องเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงด้วยประเทศไทยทุกปีแล้วพี่ไม่มีข่าวแต่เราเลยนั่งน่าสงสัยคนเรา หากยังไม่ได้พี่ชายมา ที่น้อง มาอยู่คู่เว ที่เหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลย ต้องเคย
<laughs>